สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ วันนี้ PANYA PARWY จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ เอาเบี้ยมะละกอใส่ถุงพี่น้องเพาะเบี้ยไว้เยอะ วันนี้ก็จะมาเอาเบี้ยมะละกอใส่ถุงก็เลยมาทำคลิปให้ พี่น้องได้ดูกันนะครับ พี่น้อง การทำคลิปของผมนี่มันก็ไม่เหมือนคนอื่นนะพี่น้องผมก็จะมีนาฬิกามาตั้งเวลาด้วย ว่าเราจะต้องทำคลิปกี่นาที อันนี้เข็มก็ชี้อยู่เลขสิบนะผมก็จำเอาไว้นะเข็มชี้อยู่เลขสิบว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปกี่นาที เอาเลยก็มาเริ่มกันเลยพี่น้อง ก็มาเริ่มกันเลยผมก็ได้เจาะรูแก้วเอามาไว้แล้ว เจาะรูแล้วมีแก้วเยอะพี่น้องเป็นแก้วเก่า สมัยผมขายน้ำผมก็เก็บเอาไว้ ไม่ต้องซื้อเขา ก็ประหยัดไปอย่าง ผมก็จะมาทำใส่แก้วเอาเบี้ยมะละกอเนี่ย เบี้ยมะละกอเพาะไว้เยอะเลยพี่น้อง ผมก็จะมาใส่แก้ว เอาเอามาใส่แก้ว เพื่อว่าจะเอาไปขายพี่น้อง เพื่อ เราก็เอาใบไผ่เนี่ยใส่ไปก่อนนะพี่น้อง เอาใบไผ่ใส่ไปก่อนข้างล่างเสร็จแล้วก็เราก็เอาดินใส่เข้าไป เอาดินใส่เข้าไป ก็ใส่ประมาณนี้พี่น้อง กดให้แน่นๆเลย ใส่ประมาณนี้เพื่อจะให้รากเขาวางตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เอาดินโรยเข้าไปอีกทีเดี๋ยวก็จะทำให้ดู เดี๋ยวก็จะทำให้ดู อย่างนี้ผมทำไว้แล้วนี่ ผมทำไว้แล้ว ผมทำไว้แล้วสามแก้ว เมื่อวาน ทำไว้แล้ว ผมก็จะใส่ทีละ ทีละสองต้นนะพี่น้อง หาต้นที่มันเท่าๆกัน ผมก็จะใส่ทีละสองต้นอย่างนี้ <coughs> ก็วางไปเอารากวางที่พื้นเสร็จแล้วก็เอาดินโรยทับ อย่างนี้ แล้วก็กดเข้าไปพี่น้อง กดให้รากมันแน่น นี่ ทำอย่างนี้มือก็สั่นนะพี่น้อง เป็นโรคเส้นประสาท เส้นประสาทมือเส้นประสาทนิ้วมันเสีย อ่ะก็ได้อย่างนี้พี่น้อง เราก็ไม่ต้องใส่ให้มันเต็มแก้วนะพี่น้อง เพื่อว่าอะไรเพื่อว่าเผื่อเราจะได้โรย อ่าโรยแกบหรือว่าโรย โรยแกบดำ นะ แล้วก็เวลาเราหยอดน้ำน้ำก็จะได้ไม่ไหลออกปากมันมีประโยชน์หลายอย่างนะพี่น้องเราก็อย่าไปใส่มันเต็มใส่แค่นี้ ก็จะใส่ถุงละสองเบี้ยสองต้น ใส่ถุงละสองต้นก็จะทำอย่างนี้ อันนี้ผมถอนมาเยอะเลยเนี่ย ก็หาต้นเท่าๆกันนะพี่น้องอย่างนี้ ก็ใส่ไป พอเอาไว้ขายพี่น้องก็พอขายได้ ก็ประมาณสักคืบหนึ่ง คืบหนึ่งก็ขนาดนี้ เราไม่ต้องให้สูง เราไม่ต้องให้ใหญ่สักคืบหนึ่งเราก็เอาออกไปขาย ได้ อ่ามันเป็นพันธุ์มะละกอฮอลแลนด์พี่น้อง เดี๋ยวเราเลี้ยงไว้สักคืบหนึ่งเราไปขาย ผมก็จะขายสองต้นน่ะ สองต้นสิบห้าบาทพี่น้อง จะขายสองต้นสิบห้าบาท นะ แก้วนึงว่างั้นซะ แก้วละสิบห้าบาทเออแก้วเออสองสองแก้วสิบห้าบาท นะ สองแก้วสิบห้าบาท แต่ ถ้าซื้อแก้วเดียวก็ จะขายสิบบาทพี่น้อง จะขายสิบบาทให้สูงประมาณนี้ ไม่ต้องสูงมาก ไม่ต้องสูงมาก นะ ไม่ต้องสูงเหมือนร้านที่เขาขาย ไม่ต้องสูงขนาดนั้นพี่น้อง แล้ว ก็ใส่แก้วต่อไป ผมจะไม่ทำให้โตเหมือนชาวบ้านเขานะพี่น้อง ผมจะไม่ทำให้ใหญ่ผมก็จะทำเล็กๆเพื่อว่าจะได้ย่นระ ระยะเวลา ในการขายเราก็จะได้ขายเร็วแล้วอย่างเราก็จะขายถูกใช่ไหม ขายถูกมันก็จะดีกว่าสำหรับคนที่ มีเงินน้อยนะพี่น้องบางทีเขาก็ซื้อหลายต้น สำหรับคนมีเงินน้อยไม่ค่อยมีสตังค์อ่ะพี่น้อง เขาก็จะได้ ประหยัดต้นทุนไปบ้าง นะ ผมก็จะเอาใบไผ่ใส่ซะก่อน อย่างนี้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมาหยอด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 ซะหน่อย ส่วนน้ำที่เราหยอดลงไปนะพี่น้อง อ่าให้มันเป็นน้ำ ไตโคเดอร์มา หรือว่าเป็นน้ำ น้ำส้มฟันไม้ อ่า คือ แล้วก็ อ่า อี เอ็ม อย่างนั้น เพื่อว่าอะไรพี่น้อง เพื่อว่าเขาจะไป ป้องกันเชื้อราได้ มันจะได้ไม่เป็นราพี่น้อง เราก็เอาน้ำส้มฟันไม้น่ะ หยอด หรือไม่ก็เอาไตโคเดอร์มาหยอดเข้าไป จะได้ป้องกันเชื้อโรคได้ นะ ก็ทำแบบนี้ ผมก็จะทำได้ไม่กี่แก้วหรอกก็จะหมด ผมก็เพียงแต่ว่ามาลงคลิปให้พี่น้องดูเฉยๆนี่ก็จะได้ไม่กี่แก้ว สิ่งที่สำคัญก็คือว่า กดให้มันแน่นๆถ้าจะให้ดีก็พี่น้องถ้าจะให้ดีก็ต้องมี แกบ แกบดำ กับขุยมะพร้าวปนๆกัน ไม่ต้องมีอย่างอื่นเลย มีแกบดำกับขุยมะพร้าว ก็โอเค อืม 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 ก็สไตล์ ลูกทุ่งสไตล์ของ PANYA PARWY นะพี่น้อง สไตล์ PANYA PARWY ก็จะขายอย่างนี้อืม อืม ขายสองสองแก้ว สิบห้าบาท อืม ถ้าแก้วเดียวก็ขายสิบบาท ผมบางต้นก็ใส่สามนะพี่น้องบางต้นก็ใส่สอง ก็ใส่ใส่ไปอ่ะมันมันเยอะเหลือเกิน เพาะเอาไว้เยอะพี่น้อง เพาะเอาไว้เยอะเวลาผมทำคลิปผมก็ต้องเหลือบ เหลือบไปดูนาฬิกาด้วยเพื่อจะได้ตั้งเวลาของคลิปพี่น้อง <laughs> ผมไม่เหมือนปกติผมจะใส่นาฬิกาด้วยนะ พอดีนาฬิกาถ่านมันหมด พี่น้อง ก็เลยไม่ได้ใส่ ก็เลยเอานาฬิกาใหญ่มาเลย นะ ก็ทุกทีผมจะใส่ถุงใหญ่นะพี่น้อง ถุงใหญ่เนี่ยต้นทุนมันสูง อ่าบางแล้วก็ผมก็ทำตามเขานะ ถุงใหญ่ต้นทุนมันสูง ทั้งทั้งดินแล้วก็ทั้งราคาถุงเป็นถุงดำอ่ะ แล้วก็ เราก็เลี้ยงให้มันโต ต้นทุนมันมันสูง เราก็ต้องขายยี่สิบบาทใช่ไหมพี่น้อง ต้องขายยี่สิบบาท ทีนี้ผมก็จะให้พี่น้องเนี่ยเขาประหยัดต้นทุน นะ ให้ซื้อราคาถูกๆ ผมก็เลยมีความคิดว่าใส่แก้วดีกว่า ใส่แก้วแล้วก็ขาย สองต้นสิบห้าบาท ก็น่าจะดีกว่า นะ น่าจะดีกว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ผม ไปทำงานอะไรไม่ได้อะพี่น้อง ยังยังป่วยไม่ค่อยหายดี ก็ทำ เกษตร ในครัวเรือนก็ศึกษาใน YouTube ไปเรื่อยๆพี่น้อง PANYA PARWY เรื่องเกษตรไม่เคยเป็นเลยพี่น้อง ไม่รู้เรื่อง พอมีสื่อเข้ามาเนี่ย <laughs> PANYA PARWY ก็รู้จักค้นหาเป็นเหมือนกันนะ เออเราต้องค้นค้นหาความรู้ มีอาจารย์อยู่ใน อยู่ในสื่อเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันพี่น้อง แล้วก็ไม่ได้เสียเงินด้วย อืม เราต้องมีความสนใจหน่อยแค่นั้นเอง ถ้าคนไม่สนใจก็คือว่าไม่ได้ความรู้ไป ไม่ได้ความรู้ อืม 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 นี่ก็ทำอย่างนี้ อ่า อืม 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 บางแก้วผมก็ใส่สามต้นเลยนะพี่น้อง เพื่อ อ่า ลูกค้าที่ซื้อไปจะได้คุ้มค่า เขาก็ไปแยกเอาอีก อีกสองต้น ก็เป็นสามต้น เขาก็จะได้หลายกระถาง ได้หลายกระถาง ได้หลายกอใช่ไหมพี่น้อง ก็ไม่เป็นไร แบ่งๆกันไป นะ แบ่งๆกันทำมาหากินไป อันนี้เป็นมะละกอฮอลแลนด์ ซื้อมาถุงหนึ่งก็ไม่กี่บาทแล้วพี่น้อง ไม่กี่บาทแต่ ผมเพาะกับผมไม่ได้เพาะดีอะไรพี่น้อง ผมไม่ได้เพาะดีอะไร ผมก็ใช้วิธี ซื้อเม็ดมาจากตลาดแล้วก็ เม็ดก็ไม่ได้แช่น้ำไม่ได้ใดๆทั้งสิ้น มันมีกระถางต้นไม้อยู่แล้วแล้วผมจะต้องรดต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ทุกวัน ผมก็เอาเม็ดน่ะหว่านหว่านไปในโคนต้น ต้นไม้อยู่ในกระถางอ่ะผมก็เอาเม็ดหว่านหว่านหว่านไปหลายๆกระถางมันก็ขึ้นอยู่ในกระถางมันก็ขึ้นนะผมทำมั่วๆทำส่งเดชมันขึ้นเยอะเลยอ่ะ มันขึ้นเต็มเลยพี่น้องผมไม่ได้ทำดีอะไรหรอกผมหว่านอยู่ในกระถางที่ผมปลูกต้นไม้ ผมหว่านไปในกระถางมันก็ขึ้นพี่น้อง ผมทำแบบมั่วซั่ว <laughs> มันก็ขึ้นผมไม่ได้ทำดีอะไรแบบเขาหรอกที่จะหยอดทีละเม็ดทีละเม็ดผมไม่ได้ทำอย่างเขาหรอกพี่น้อง ไม่ได้ทำอย่างเขา ทำแบบ อาศัยลูกมั่วไปเลย อืม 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 ก็เป็นแบบนี้พี่น้อง ก็เป็นแบบนี้ เนี่ยให้พี่น้องดูก็เป็นแบบนี้ แล้วก็มีรูแก้ว แก้วนี่รู้สึกว่าจะเป็นเบอร์ เป็นเบอร์สิบแปดออนหรือไงเนี่ยแก้วนี่นะ สงสัยจะเป็นสิบแปดออน เนี่ยวันนี้ก็สงสัยจะต้องได้แค่นี้ไอ้ที่เหลือก็คงจะทิ้งไปพี่น้องเพราะว่า ดินที่ผมเตรียมไว้ก็หมดแล้ว ผมก็ตั้งใจจะทำคลิปเนาะ เดี๋ยวผมก็จะไปซื้อ อ่าไปซื้อ ขุยมะพร้าวมาใหม่ ไอ้ขุยมะพร้าวเนี่ยแพงพี่น้อง กระสอบนึงเยอะหลายบาท แต่ไอ้แกบดำเราพอจะทำเองได้เราก็ไปซื้อแกบมาสิบบาทเราก็มาทำเองมาเผาเองเสร็จแล้วก็ไปแช่น้ำไว้ ก็จบ แต่ว่า ไอ้ขุยมะพร้าวเนี่ยเราจะต้องซื้อเราทำเองไม่ได้ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง PANYA PARWY ก็ขอขอจบไว้ เพียงแค่นี้แล้วครับ สำหรับการเอาเบี้ยมะละกอมาใส่แก้ว เพื่อจะไปขายที่ตลาด นะ สองแก้วสิบห้าบาท เนี่ย เวลาก็พอสมควรแล้วพี่น้องก็เหลือบดูเวลาตลอด ประมาณสิบห้านาที โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ PANYA PARWY ด้วย สำหรับคลิปนี้ PANYA PARWY ขอกราบคำว่า สวัสดีครับ